ส่วนตัวมันคือมันมันมันเหมือนมันภูมิภูมิใจในเออ fulfill แบบว่าดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้ที่ซีรีส์เรื่องนี้ได้ส่งผ่านความสุขไปให้คนดูหลาย ๆ คนนะครับ มั่นใจมากขึ้นไหมก็มีความมั่นใจในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเปิดรับว่าในเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยว่าไม่ไม่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เราจะต้องเจอก็เตรียมพร้อมแล้วกันเรียกได้ว่าคิดว่าจะเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อรอโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย
วันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์น้องอัพภูมิพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมกับเรื่องราวกระแสดีมากๆเนาะซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเนี่ยกำลังทำซีรีส์เป็นเวอร์ชั่นไทยกดดันมากๆกับ Start Up ด้วยนะฮะว่าถูกเปรียบเทียบกระแสการเปรียบเทียบซีรีส์เรื่องนี้เป็นอย่างไรอ่ะฟังจากปากน้องอัพภูมิพัฒน์กันค่ะ
เนี่ยครับใกล้แล้วนะครับแฟนมีตนะครับเป็นมาในธีม outing นะครับสำหรับ StepByStep Fan Meeting นะครับผมก็สามารถไปร่วม outing กันได้นะครับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับเปิดขายบัตรวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะเชิญชวนทุกคนมา outing ไปด้วยกันนะครับเออ StepByStep มันเป็นเรื่องของแบบว่าการทำงานในออฟฟิศเนาะกันแบบว่าเราก็เลยอยากจะเอ้ยหรือว่าเรารวบรวมคนในออฟฟิศไป outing กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบว่าสนุกสนานใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงนี่ต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่าพวกเราคิดกันมานานครับผมเราขอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ก่อนพูดจริงๆว่านอกจากคำว่าดีใจแล้วมันมันมันส่วนตัวมันคือมันมันมันเหมือนมันภูมิภูมิใจในเออ fulfill แบบว่าดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้ที่ซีรีส์เรื่องนี้ได้ส่งผ่านความสุขไปให้คนดูหลายๆคนนะครับมั่นใจมากขึ้นไหมก็มีความมั่นใจในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเปิดรับว่าในเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยว่าไม่ไม่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เราจะต้องเจอก็เตรียมพร้อมแล้วกันเรียกได้ว่าคิดว่าจะเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อรอโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยทำอะไรไม่ได้เนาะมันก็มันมันก็ต้องกดดันอย่างนี้แหละถึงจะถึงจะดันตัวเองให้ให้ก้าวต่อไปก้าวไปข้างหน้าต่อไปเออมีครับมีครับช่วงนี้ช่วงนี้ดีใจครับได้ออกกลับมาออกกำลังกายครับ <laughs> ได้กลับมาออกกำลังกายมีครับมีด้วยครับผมก็มีสตาร์ทอัพครับผมมีสตาร์ทอัพครับ
สตาร์ทอัพใช่
Startup Thailand ครับ
ตอนนี้ทับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสตาร์ทอัพครับที่
ความจริงถ่ายเสร็จสักพักแล้วนะครับผมสักพักแล้วอยู่ในอยู่ในช่วงของ
เสร็จไปแล้ว
post production อยู่โอ้กดดันสุดๆ
เกาหลีที่แบบ
กดดันสุดๆก็ต้องทำการบ้านเยอะมากครับทำการบ้านเยอะมากจริงๆครับแล้วก็ก็ก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ไอ จี ผมมีแต่ suggest suggest post เป็นเรื่อง start up เรื่องเรื่องแบบ tech ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมว่ามีอยู่แล้วล่ะครับมีมีอยู่แล้วล่ะครับก็น้อมรับทุก feedback ครับผมก็ต่อไปเราจะได้ใช้ทุก feedback ในการพัฒนาตัวเองต่อไป
ต้องบอกเลยค่ะรอติดตามเลยนะคุณผู้ชมค่ะสตาร์ทอัพเนี่ยเราจะได้ชมกันเร็วๆนี้แหละอืมกระแสการเปรียบเทียบต้องทำใจจริงๆ
ค่ะ อืมนะ ใช่แล้วนะคุณผู้ชมคะ
อืม